เอารอยยิ้มหวานๆมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel 17 มกราคม 2567 เอารอยยิ้มหวานๆของลูกชายมาฝากแม่ๆ FC แฟนคลับนะคะ เมื่อวานมีใครได้ดู ไมค์หมดหนี้กันบ้างไหมคะ ช่วงโชว์เปิดศึกการแข่งขันน้องไรอันนะคะ ก็ได้หยิบเอาเพลง สัญญาน้ำตาแม่มาฝากแม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ มาร้องในรายการค่ะ เพราะมากๆนะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เสียงเพราะอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าน้องจะหยิบเอาเพลงอะไรมาร้องนะคะ ก็สามารถสะกดแม่ๆให้หยุดฟังได้ในทุกๆแนวแล้วก็ทุกๆเพลงเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่มอบความสุขให้กับแม่ๆ FC แฟนคลับค่ะ มาต่อกันด้วยโพสต์นะคะจาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ สิ่งดีๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร แต่ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง #ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็เป็นแคปชั่นนะคะ โดนใจนะคะให้ แม่แม่ FC แฟนคลับได้มีพลังกันอีกแล้วค่ะ ก็วันนี้คิวงานของน้องนะคะ ก็จะเป็นงานปิดค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับก็รอชมทางไลฟ์สดของน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ FC ใหม่ของน้องที่ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะติดตามทางไหนก็ไปที่ Facebook ค่ะ พิมพ์คำว่าไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ก็กดติดตามน้องได้เลยค่ะ กาจบัณฑิตจำปาสินหรือว่าน้าปลานิพาประดิษฐ์คำนะคะ ก็จะได้ รับทราบความเคลื่อนไหวของน้องค่ะ แล้วก็ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ ส่วนผลงานทางทีวีนะคะ ก็ไมค์หมดหนี้ค่ะ ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะคะ จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องไรอันนะคะ แล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ ก็จะมีผลงานของน้องไรอันนะคะ เป็นผลงานเพลงทั้ง เพลงเดี่ยวแล้วก็เพลงกลุ่มนะคะไรอันซันฟอร์มค่ะ แล้วก็ยังมีรายการทางทีวีของ Workpoint อีกนะคะ ที่น้องไปออกเนาะหลายรายการมากเลยค่ะ ก็ไปไล่ดูกันได้นะคะ ทางช่อง Workpoint และรายการที่น้องเป็นพิธีกรร่วมกับน้องซันน้องฟอร์มนะคะไรอันซันฟอร์ม รายการยุ้งข้าวพาเพลิน รายการนี้ก็สนุกมากๆค่ะ ไปหาชมกันได้นะคะทาง YouTube ยุ้งข้าวค่ะ ไปชมย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube ยุ้งข้าวค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องไรอันกาจบัณฑิต ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ